แสงตะเวนจ้าน้องยืนกันน้ำตาหลบเงา รับมือใหม่สุดเหงา หาเขา บ่คือเก่าแล้ว อ้ายควงเขามายืนแอกท่าถ่ายรูปหวานแหวว น้องลอยเบิดใจ ย่านบ่เหลือแนว เหมือนอ้ายนัดมา หาแต้มบอกรา ฮัก กัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรบ้าง
หลายอย่างอยู่จ้ะพ่อ หลายอย่าง
อืม เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อ
จ้า
เดี๋ยวให้เลือกก่อน
จ้าจ้าเลือกเลยค่ะ
โอ้ กินข้าวว่าไหมค่ะ
ค่ะหิวข้าวตักข้าวช่วย
อันผู้นั้นน้องสาวหรือผู้ใดอะคืองามๆนะ
คนไหนคะ
คนงามๆล่ะ
น้องน้องแพ้วไปเรียนหนังสือ
บ่อืม อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย ฮะ
ห้าสิบค่ะพ่อ
ห้าสิบอ่ะเอาอันนี้ถุงนึง
จ้า จ้าอันเดียวกันค่ะเลือกเบิ่งเลยจ้า จ้าจ้าจ้าคันว่ามีอยู่หันกันมันก็รู้หมดเอาผงเอาปลูกใส่ถุงเรา
ฮัลโหลรวมหรืออะไรคะ
อันนั้นอันเราเรียกว่าทางนั้นไหมล่ะ
ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็ได้ อันนี้มีอะไรบ้าง
มีขากับไข่ค่ะ
แล้วอันไหนที่รวม
นี่แหละค่ะรวมอันนี้มีแต่ขา
ไปซอง
เหรอ
ค่ะ
อ๋อขากับไข่
ค่ะ
เออเอาไข่กับขา มีอะไรอีก
มีอะไรมีหลายอย่าง สูงนิ้วขามทางเลยเบิด
อันนี้ต้มอะไร
อันนี้เครื่องในหมูจ้า
ต้มเครื่องในหมูค่ะ
เหรอ
จ้ะ
ต้มเปื่อยไหม
เปื่อยค่ะ
เหรอเพราะว่าผมอายุมากแล้วผมชอบกิน
เคี้ยวได้ค่ะเคี้ยวได้เคี้ยวได้ค่ะ
ผมชอบกิน เหรอ ผมชอบกินต้มเปื่อยๆแล้วก็อีกอย่างผมผม ผมโดนต้มเปื่อยมาไง วันนี้ก็เลยอยากจะกินต้มเปื่อยเพราะว่าผมโดนต้มมาต้มซะเปื่อยเลยอ่ะ
ค่ะ
อืม อันนี้นอกจากเอ่อ ข้าวแกง อร่อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
แม่ค้าญาติพี่น้องแม่ค้าก็สวยด้วยเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะขอบคุณ
ฟังเสียงแล้วนี่น่าจะเป็นนักร้องนะเนี่ยน่าจะมีญาติญาติเป็นญาติพี่น้องไอ้เป็นนักร้องแน่ๆเลยผมว่า
ร้องทุกวันค่ะ
อืม ร้องทุกวันเลยเหรอโอ้ยขอบคุณมากโอ้โห เออ เหรออืม เอาเอาต้มต้มนี้ด้วยนะ ต้มเปื่อยแน่นะ
เปื่อยค่ะ
เพราะว่าผมน่ะแก่แล้วและอย่างผมเนี่ยโดนคนต้มมาเปื่อยเลยผมก็เลยอยากจะกินต้มเปื่อยครับอืม จักเป็นอย่างผมน่ะอันเฒ่าแล้วก็ได้ไปเห็นเด็กน้อยเลยเด็กน้อยมักต้มตัว ต้มเปื่อยเลยอะผมโอ้โหนี่จริงๆเลย อืม
จะรอข้าวเจ้าอีก
อย่าต้มผมนะ
ค่ะ
อร่อยแน่นะ
ค่ะ
โอเคถ้าไม่อร่อยนี่ผมผมฟ้องนะ ต้องอร่อยนะ
ค่ะ
อืม เปื่อยแน่นะ
เปื่อยค่ะ
โอเค เปื่อยแล้วเนาะอืม อันนั้นคุณครูป่ะ
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
อันนี้อันนี้อะไรฮะ
ผัด ผัดปลาดุก ผัดปลาดุกค่ะ
ผัดปลาดุก
ค่ะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
อันนั้นเป็นแบบไหน อ๋อเอาด้วยเอาด้วย โอ้ยสั่งเอาสั่งเอามีเงินจ่ายบ่เนาะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้เต้าเจี้ยวป่ะ
โจ๊กค่ะโจ๊ก
โอ้ยนึกจะเต้าเจี้ยว
มีแล้วค่ะ มีสองถุงหนึ่งสอง
อืมวันนี้ได้ต้มหมูต้มเปื่อยละสบายใจแล้วเพราะว่าผมอายุมากแล้วไงผมผมเคี้ยวเคี้ยวไม่ค่อยไหวแล้วอืม อันนี้มีชื่อร้านไหมครับเนี่ย
เออมีแต่ซื้อเจ้าของร้านที่ซื้อแม่จ้าบ่มีซื้อร้านดอกซื้อร้านเจ๊ตอมที่ซื้อจ้า
บ่ เจตอมเจตอมบ่โอ
จ้า
้
น้องน้ำเหนือไปทำครับ
เฮ้ยมีลูกแล้วบ่เนี่ย ตายแล้ว
สองแล้วจ้า
โอ้ย อุตส่าห์มายืนคุยอยู่ตั้งนานนึกว่าโสดโอ้ยเอาอีกแล้วโดนต้มเปื่อยอีกแล้วผมอะ
ค่ะมีแต่ลูก
โดนต้มอีกแล้วมีลูกแล้วเหรอ
มีแล้วค่ะ
มีมีมีแฟนแล้วก็ไม่ยอมบอกนะ โอ้โหมาหลอกผมอยู่ได้ ผมเนี่ยมาซื้อซื้อ ผมเนี่ยมาซื้อกับข้าวเนี่ยมาผมมาหลายรอบแล้วนะนี่
ค่ะ
ผมวนมาหลายรอบแล้วผมนึกว่าผมนึกว่าโสดไงเออ
โสดแต่แม่ค่ะ
เหรออ๋อแต่อ๋อแม่โสดเหรอ
แม่โสด
อ่ะพอได้อยู่ถ้างั้น ได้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 
เอาน้ำโกโก้แก้วนึง
ไม่ ไม่ไม่ได้ลูกสาวเอาแม่ก็ได้เนาะ
ค่ะ
เอ้ ยแม่ตอมนะบ่
จ้า
สำบายเออเอาแม่ตอมก็ได้ไม่มีปัญหาดอก
ไทยเที่ยวเวส
<laughs> ขายตั้งแต่ จากโมงครับเนี่ย
ตื่นขึ้นมา <laughs> ตีเลยเขาตีเลย
ห้อยขายมาแต่เช้าบ่
น้ำมื้อเช้าก็ขายกันน้ำมื้อเช้าก็เป็นกับข้าวเช้าแล้วก็พวกของอันนี้น้ำมื้อเช้าแล้วก็น้ำมื้อเว้นก็ตามสั่ง
ปา ด อืม โอ้
ลาบเป็นต้มเป็นข้าวสั่ง
ครับครับครับโอ
ค่ะ
้
โอเคไม่ไม่
จ่ายค่าน้ำจ้ะ
อันนี้พ่อมันว่า
ส่ง
ร้อยยี่เป็นร้อยสี่
เอ๊ะผมผมผมจ่ายตังค์ยังเนี่ย ยังเหรอ
ยังค่ะ
อ่ะโอเคโอเคงั้นจ่ายตังค์ โอเคโอเคจ่ายตังค์ก่อนเนาะถ้างั้นเนาะไหนไหนยิ้มยิ้มหน่อยดิ
ค่ะ
ยิ้มก่อน
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกันน้ำตาหลบเงา รับมือใหม่สุดเหงา หากเขาบอกคือเก่าแล้ว อ้ายควงเขามายืนแอกท่าถ่ายรูปหวานแวว น้องลอยเบิดใจย่านบ่เหลือแนว เหมือนอายนัดมา หาแต้มบอกราฮัก กัน อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยาม วิวงามงามมื้อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววา สาวโขงเจียมมื้อนี้คนรังลายืนถึงผาเบิดแหงลาลอย มีไม่จอยบ่สมรอของท่า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยใส่ว่าสิฮักดังภาพเป็นสีบรมหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อย บ่เป็น ท่า ยืนคอยท่าเบิ่งวิวหิมผาเสยขึ้นงามเด่นเห็นแนวพระเจ้ามันเราอยู่ใจนัดน้องไว้มีไม่คงแขนเอิ้นว่าแฟนวานกันเรื่องลาคนมัดชาน้ำตาย้อยหลังผิดหวังสมมาสมนองหักแหง ตะวันแดงโพรามวันใหม่ ผ้าแต้มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้มือนี้ฮักพายถ่ายรูปบ่เป็นท่าใจบ่มั่นแน่นคือสีแต้มผ้าเพราะไม่มักหน้า ง่ายแท้นอใจชาย หมดความหมายคือหมอกถึกแสงความฮักอ่อนแหงมาลาลอยทั้งใจ ภาพเปลี่ยนสีสามพันปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไปเบิ่งทิวโค้งกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว